สวัสดีครับ แบ่งพ่อพันธุ์นะ เป็นงานครับ ขึ้นเป็นติดขึ้นเป็นติดนะพ่อพันธุ์หนุ่มนะครับ ไซส์รวมสามโลฮะ แม่พันธุ์นี่โดนไปแล้วนะครับกำลัง กินอาหารพ่อพันธุ์นี่ก็ใส่ไม่ยั้งนะครับ ท่านใดสนใจพ่อพันธุ์ สายตรงมาฮะ ห้าพันห้ารวมส่งทั่วไทยครับ มีใจสายตรงมาเลยฮะ พ่อพันธุ์นะฮะ กลางวันนะครับ ขึ้นตลอดนะครับ มีใจสายตรงมาเลยฮะ ขนเงินขนทองครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ